สวัสดีทุกคนนะ ก็กูบอกมึงแล้ว อีบุญบ่มี ไปโอ้ มึงว่ามึงสิไปเอาผ้าติมื้อนี้อ๋อไปเอาเลย ไปเอาเลย ไปเอาผ้ามาขายเลย นั่นน่ะ เขาขายอะไรมึงก็ขายอันนั้นเข้าใจบ่เห็นบอกเขาหั่งเขารวยอีห่ามึง เขาได้เดือนละเป็นแสนแสนเข้าใจบ่อันไหนมันสิรวยมึงเฮ็ดอีห่าตามมึง มึงสิไปเฮ็ดตายอย่างเนี้ยเขาบ่เฮ็ดนั่นน่ะ เออทำสิ่งที่เขาได้กำไรนั่นน่ะ เออ เข้าใจบ่เฮ็ดคือเสี่ยวมึง เข้าใจบ่ไปเอามาขาย เออ ไปเอามาขายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ นะครับเอาอย่าไปพาดพิงคนอื่นเด้อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครนะครับนะ เออนะ รับผิดชอบตัวไฟตัวมันเด้อนะครับนะ <laughs> เออนะ เห็นบอกเขารวยนะเขาบ่เขาได้กำไรเดือนจักแสนจักแสนนั่นน่ะ มึงรู้จักบ่เออ มึงไปเอาเลย เออ มันบอกว่ามันจะไปเอาวันนี้แหละพี่น้องเอามาขายเนาะสองหมื่นมึงได้ส่ำใดมึงก็เอาเท่านั้น แต่เขาก็อยากซื้ออยู่ แต่เขาไม่ชอบคนขายมึงเข้าใจไหมเออ มึงอย่าเอาไปขายของมันนั่นโอ้ย เออ นะมึงไปเอาเลยสองหมื่นมึงได้เท่าไหร่ก็มาเท่านั้น เข้าใจบ่แต่เขาอยากซื้ออยู่ แต่เขาไม่ชอบคนขายเข้าใจบ่กูเว้านี่นะเออ <laughs> ว่าเขาสิเขาสิด่ากูแล้วบักฮาบักตั้มเอ้ยบักตายดับวันนี้เนาะ <laughs> ให้มันมาแข่งอันขายแข่งกูอีกแล้วเนาะปฏิว่าอีกเลยเนาะถ้ามันสิศูนย์จะกูอีกแล้วเนาะบาทนี่เป็นน้ำบักฮาบักตั้มนี่ล่ะไปบอกมัน ให้มันเอาผ้ามาขายคือกูปฏิว่าอีกละ <laughs> ขายดีแน่นอน เขาจะทาซื้อน้ำมึงนี่นะอยู่นี่นะ เอฟ ซี กูนี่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 เออ ที่อยู่ในนี้นะเออนะ <laughs> เบิ่งเอาบัดนี้ มันแห้งหน้าแลนะกำหน้าดำเก่าบัดนี้เชื่อกูเลย ได้การเออ รอที่จะซื้อกับมึงนี่นะมึงไปเอาเลยบักไหลพาไปร้านไหนบักไหลหูจักบัดร้านถือร้านแพงเติมน้ำมันให้มัน มึงก็ต้องตกลงกันก่อนนะว่า มึงห้ามทวงบุญคุณกู อ่า มึงห้ามทวงบุญคุณกู มึงต้องตกลงกับบักไหลมันได้ อ่า ต้องเฮ็ดคลิปเป็นหลักฐานก่อน เข้าใจบ่กูสิบอกมึง ห้ามมาทวงบุญคุณกูนะว่าสิเออ ถ้ามื้อใดกูหั่งกูหั่งกูรวยขึ้นมา กูสิสมนาคุณมึงยังไง มึงก็บอกมันแบบนี้เข้าใจบ่เออเวลามึงได้ มึงก็ให้มันเข้าใจบ่เออบักไหลนะ มันรู้หมดแหละ ร้านไหนถูกร้านไหนแพง ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ มึงเสียมาขายเท่าไหร่แม่นบ่ มึงสิมาขายจักบาท สมมติว่าเขาขายพันหนึ่งมึงขายสักแปดร้อยเก้าร้อย เออกำไรบางร้อยสองร้อยมึงก็เอามึงจะขายแบบเอาไปสร้างตึกเข้าใจบ่ มึงเขาก็แห่มาซื้อกับมึงเบิดบัดนี้ เข้าใจบ่ ของก็อันเดียวกันร้านเดียวกันเอ้าแม่นบ่แม่นความกูบ่ กูเว้าถูกกูเว้าผิด โอ้ยมึง มึงขายเอาปริมาณ อ่ามึงขายเอาปริมาณมึงจะไปขายบัตร อันขายแบบ แบบไปสร้างตึกเข้าใจบ่ อ่า มึงขายปริมาณเยอะๆมันก็ขี้หมากองเก่ามันบ่มึงเฝ้าขายเฝ้าแล้วมึงเอามาใหม่เต็กเข้าใจบ่ เออนะมึงจะขายว่าห้าหวังลังหวังห้างหวังรวยจะไปขายแบบชนิดจะไปสร้างตึกบ่เอาเออนะมึงได้ผืนละร้อยผืนละห้าสิบผืนละสองร้อยอ้าว จะไปเอาหลายกว่าเขาเข้าใจบ่จะไปเอาหลายกว่าเขากูบอกมึงนะนี่ นะบักหลายรู้ว่าร้านไหนถูกร้านไหนแพง เออโอ้ยแม่งความบักตั้มเนาะปฏิว่ามึงจะไปคิดอุกคิดยากแม่มันหยังนะ เออมึงจะไปคิดอุกคิดยากแม่มันหยังมึงจะไปคิดแนวอะไรขายเขาขายอะไรมึงก็ขายอันนั้นเข้าใจบ่ <laughs> อ๋อหรือทำเพี้ยนไม่ลงติบ่ อ๋อยังรักเพี้ยนอยู่โอ้ยังจะกลับไปหาเพี้ยนอยู่แบบนี้อ่าเอาเอากูเข้าใจมึงนะ <laughs> โอ้ยตายตายนะครับเนาะ แม่นครับกินน้อยกินนานๆเฮาขายถูก แม่นไผสิบ่อยากได้ของถูกพี่น้อง เอฟ ซี แต่คุณภาพเท่ากัน แม่นบ่ เออแม่นก็ก็จะได้ของถูกได้พี่น้องเอฟบาทนึงก็เงินครับสิบบาทก็เงินแม่นบ่ ห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็เงินเอา เออฉันลดเป็นร้อยมึงเอ้ยเขาซื้อนำมึงหมดป่านนี้กระจุยกระจายบ่ว่าแต่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นอ่าฝั่งนั้นก็จะมาซื้อกับมึงอีกบาทนี่ โอ้ยอีห่าตำนี่มันขายถูกเนาะเอามัน มันเอามาจากไหนวะก็ร้านเดียวกันนั่นล่ะ มึงก็ว่าเดี๋ยวนั้นแหละโอ้ยปัญญามึงเนาะมึงจะมาคิดอูขึ้นยากคิดอูขึ้นนางตายแม่มันหยัง แม่นบ่กูเว้านี่อ่านะกูแนะนำกูแนะนำช่องทางให้มึงแล้วนี่มีแต่รวยกับรวย เห็นบอกเขารวยเอารวยเอาอีห่ามึง อืมเขารวยเอารวยเอานั่นน่ะ โอ้ตายตายนะ มึงยังไปอุกไปอ่างหาเนี่ยมาขายอยู่มึงเขาขายเนี่ยมึงก็ขายอันนั้นเข้าใจบ่ กูบอกมึงนี่ <laughs> บันเทิงนะพี่น้อง เอฟ ซี มาดีนะเออ ทั้งหมกร่วมหมกไหลนะครับพี่มันแห้งสิมันไส้กว่าเก่ากว่าเดิมบัดนี้ แห้งสิมันใส่กว่าเก่า <laughs> เออนะ เออ อันนี้ผมไม่ได้เสี้ยมนะครับเนาะผมบอกทางให้คนที่จะรวยนะเออ ผมบอกแนะนำทางให้คนที่จะรวย เออ เห็นบ่เขารวยนะ เออ เขาขายหยังมึงก็ขายคือเขาเข้าใจบ่ มึงจะไปหาเฮ็ด ทั่วทีปทั่วแดน เออ นะ เออแต่ราคาถูกกว่า เออ เออสินค้าก็เหมือนกัน ร้านเดียวกัน แต่มันถูกกว่าบัดนี้ เข้าใจบ่ เขาสิกินหัว เอ่อช่างตั้มนี่ละ <laughs> เออ ให้ค่าให้ค่าน้ำมันมันไป เออ มึงจะทวงบุญคุณกูเด้อ มึงก็ให้ไป มึงก็ต้องตกลงกัน เออนะ เฮ็ดคลิปไปพร้อม มึงห้ามบุญทวงบุญคุณเออน้ำมันเท่าไหร่อ่ะพันหนึ่งสมมุติพันหนึ่งมึงก็จ่ายมันไปปึ๊บ จ่ายมันไปอ่าเข้าใจบ่กูเว้านี่ ก็ถือก็เว้าผิดแม่นแม่น อืมแต่เขาสิปล่อยสิด่ากูน่ะมักตายดับมึงเอ้ย <laughs> มึงให้เขามาแข่งขายแข่งกูเนาะมันสิว่าอีกล่ะมักกินตับมาหากินตับมาหากินปอดสิว่าเลยเนาะตับปอดกูบ่ยั่งเลยเนาะ <laughs> มึงอย่าเอาแนวอื่นมาขายเสื้อกูโลดเสื้อกูนี่ เออมึงรวยคักๆถ้ามึงฟังกับกูนะเออ เออมึงรวยคักๆอืมนะไอ้มึงขายไป เออนะ กูบ่จะขายเออ กูบ่มีเวลากูน่ะมึงมีเวลาน่ะเออนะ มึงก็เว้าให้เอ็นดูเขาเอ็นดูสงสารอ่าหนูจะไปรักสาสาหีหนูค่ะเพราะหีหนูมีปัญหาค่ะเออ หนู หนูก็เดือดร้อนค่ะไม่มีตังค่ะก็มีแต่ เอฟ ซี นี่แหละค่ะถ้าท่านไหนที่จะอุดหนุนก็ขอบพระคุณมากค่ะมึงก็ว่าที่มึงสิตายติบัดเขาคือว่าเป็นแท้บัดเขาว่าเราก็อ่าเป็นผู้เสียเส้นเป็นผู้เสียเอ็นนะเอออ่าชีวิตเราก็ไม่มีใครค่ะอืม เราเป็นผู้ถูกกระทำนะคะเขาก็ยังเว้าอยู่มึงเว้าบ่เป็นติอีห่าตามึง โอ้ยสำนี่ก็จะให้กูบอกกูสอนเนี่ยบ่เป็นตานะ นะครับนะ เออการพูดการขายการนำเสนอขายของมึงก็ต้องพูดเป็นหลักเป็นการจักอะไรจักเว้าจริงจักเว้าปลอมนะครับพี่จี เออนะ อืมการพูดมันต้องมีสาระในอีห่าตามึง เออนะ ต้องมีสาระ เข้าใจบ่การพูดนั่นน่ะจักเว้าจริงจักเว้าปลอม มันต้องแยกแยะให้มันออกมึงขายก็คือขายเข้าใจบ่ อ่ามันต้องมีสาระ อ่าอีห่าตามมึง เออ อีฉันก็ตัวคนเดียวนะคะเออเลี้ยงเพื่อขายก็เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละค่ะกำไรก็ไม่ได้มากมายหรอกค่ะ เพื่อเพื่อได้ซื้อกับข้าวเพื่อได้อยู่ได้กินนี่แหละค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ท่านใดที่อยากอุดหนุนช่วยฉันค่ะมึงก็เว้าซำนี้มึงสิตายติอีห่ามึง โอ้ยนะครับเนาะ ซำนี้ให้กูบอกกูสอน เฒ่าหีหมอยแล้ว โอ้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 ยนะครับ ไม่อยากจะพูดนะ ไม่อยากจะเว้าเว้าซำนี้ก็ยังเว้าบ่เป็นแน่แบบแบบแบบการพูดให้มันซ่าลงเก่าๆเข้าใจบ่มึงสิฟ้าวไปตายติ อันเว้าอันนั้นน่ะปานควายเหี้ยนะครับ แบบเออ เออจักเว้าผิดเว้าถูกอืมไอ้ไอ้ฟ้าวไปหน้าอย่าไปหน้าอย่าฟ้าวไปหน้าเออเออยันไก่กินเป็ด โอ้ยฟ้าวเว้าโพดนั่นยันแต่เว้าบ่ทันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อืมนะ <laughs> เออเว้าให้มันช้าลงเข้าใจบ่มึงก็ต้องพัฒนาตัวมึงใหม่ พูดอะไรก็ให้มีสาระมากกว่าเดิม เข้าใจบ่กูบอกมึงนี่ กูสอนมึงนี่ เออโอ้ยนะครับเนาะ มึงต้องพัฒนาในการพูดใหม่อ่าเข้าใจบ่ ไผบ่ซื้อก็อย่าไผบ่ซื้อก็อย่าไม่เป็นไรไผบ่ซื้อมันไม่สนไม่หัวซาค่ะพุ่นน่ะเขาสิซื้อหัวปอดมึงตีเว้าแบบนั้นเว้าคือไม้ตีขี้นี่ อืมนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยตายมึงไปเอารถพาบักไหลไปนั่นน่ะเออร้านเดียวกันเด๊ะเลยนั่นน่ะ อืมนะ ถ้าเขาถ่าอุดหนุนมึงนี่นะอ่านะ <laughs>